สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้พี่เอกอยู่ในเกม Worm Out นะ เกมนี้เราจะต้องช่วยคุณผลไม้ทุกคนนะครับ จากหนอนที่ชั่วร้ายให้ได้ เราจะมีครีมคีบนะครับ แบบนี้เราสามารถลากขึ้นไปคีบหนอนแล้วดึงออกมาได้ ต้องช่วยคุณแอปเปิลก่อนตอนนี้นะครับ ปึ้ง เรียบร้อย โอ้อันนี้ คีบไว้แล้วแต่ไม่สุดนะครับ เราต้องมาคีบลูกตุ้มแล้วก็ดึงคุณหนอนลงมา โอ้ ต่อไปดูดิแลบลิ้นด้วย แสบมากเจ้าหนอนพวกนี้ มาทำลายพืชผลทางการเกษตรซะได้ เกี่ยวลงมาซะ อันนี้ทำยังไงดีอะ ดึงนี่ งั้นโยกคันโยกก่อน แล้วก็ดึง เรียบร้อย มาเร็ว มา ฮ่า อันนี้คือโบนัสเลเวลนะครับ เดี๋ยวจะดึงเกี่ยวขึ้นมาได้ตังค์ด้วย อ๋อ ถ้าเราชมโฆษณาจะได้เพิ่มอีก 450อย่างนี้นี่เอง เอาเป็นว่าเราจัดการเจ้าหนอนพวกนี้ก่อนดีกว่า มีทางเลือกให้อยู่2ทางคือ ให้ขึ้นสวรรค์หรือให้ลงนรกนะครับ แต่ว่าหนอนพวกนี้ ทำความผิดไว้เยอะนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องจับเขาลงนรก ถ้าเราลองให้ขึ้นสวรรค์ล่ะ แน่ ดูดิ แลบลิ้นปิ้นตาใส่ งั้นลงนรกไปให้หมดเลยแล้วกัน นี่แน่ พอลงนรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องไปสร้างนรกสำหรับหนอน หรือว่า worm hell นั่นเอง ขั้นตอนที่1นะครับ เราจะต้องทำสวนนะครับสำหรับจัดการหนอน กดไปตรงนี้ แล้วก็ซื้อมาในราคา100 <laughs> เป็นโต๊ะใบเลื่อยครับ เอาละ เดี๋ยวจะให้โต๊ะใบเลื่อยเนี่ยจัดการคุณหนอนไปก่อนนะครับ เพราะว่าคุณหนอนเนี่ย มาทำลายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเรา ว่าแล้วก็ กดกลับมาก่อนนะครับ แล้วก็มาเล่นต่อ ตอนนี้เรามายังด่านที่2แล้ว ดูดิ แลบลิ้นปิ้นตาอีกแล้ว ยิงเลยแล้วกันคราวนี้เราเป็นธนูพร้อมโซ่นะครับ คุณกล้วยหอมนี่ถึงกับยิ้มเลยทีเดียว ต่อไปเป็น มันฝรั่ง เราจะยิงยังไงอ่ะ อ๋อ ยิง อ๋อ ยิงแล้วจะทำการชิ่งนะครับ คุณมันฝรั่งก็นอนหลับสบายแล้วคราวนี้ ต่อไปจะเป็นคุณสับปะรดนะครับ ซึ่งกำลังโดนหนอนชัยอยู่ อ้าว เปิดไม่ได้ พี่เอกยิงผิด ไม่ได้ ช่วยคุณสับปะรดไม่ได้ ทำไงดี ไม่ได้อ่ะ ยิงไม่ได้ สงสัยพี่เอกจะต้องย้อนกลับซะแล้ว ถ้าช่วยคุณสับปะรดไม่ได้ คุณสับปะรดก็จะโดนหนอนชัยอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดึงอันนี้ก่อนละกัน นี่ ดูสิ บังอาจแลบลิ้นปิ้นตาใส่เรา คุณสับปะรดดีใจมากเลยนะครับ ถึงกับผิวปากเลย อันนี้ โอ้ ต้องใช้หลายอันช่วยดึงปะครับ เอ้ย ได้อยู่อันเดียวก็ยังได้ เอาละตอนนี้เราต้องช่วยคุณแตงโมนะครับจากแมลงทั้งหมดเลย เราจะเอาเครื่องดูดฝุ่นนะดูดออกให้หมดเลยนะครับตอนนี้โอ้โหยิ่งดูดยิ่งเพิ่ม ทำไมเยอะอย่างนี้ ตอนนี้แมลงเข้ามาทำลายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเรา เราต้องช่วยกำจัดออกไปโอ้โหคุณแตงโมแย่แล้วนะครับต้องรีบดูดไวๆ มาออกมาให้หมด มาเจ้าแมลงทั้งหลาย เรียบร้อยตอนนี้คุณแตงโมรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ยิ้มร่าเริงแล้ว เอาละเราไปต่อกันดีกว่า ตอนนี้เราจะต้องจับหนอนมาลงโทษให้หมด ลงไปซะ ไม่ต้องขึ้นสวรรค์ ลงไปให้หมดโอ้ แล้วก็ไปทำการเพิ่มนะครับ เฮ้ยเพียเก็บตังค์ได้ด้วย เอาละเราจะต้องเพิ่มเข้าไป เป็นอันที่สอง นี่ <laughs> เก่งนักใช่ไหมเอารองเท้าบูทมีหนามมาเหยียบซะเลย จำไว้เลยนะอย่ามากัดกินผลิตผลทางการเกษตรของเรา ด่านนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้ไปด่านต่อไปแล้วนะครับ ด่านที่3ยังคงอยู่ที่เดิม อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาเป็นว่าข้ามไปก่อนนะครับตอนนี้เราเจอกับน้องสตรอเบอรี่ที่น่าสงสารอุ้ยยิงไม่ได้ เราจะทำยังไงเพื่อช่วยน้องสตรอเบอรี่ดี เอ้ตรงนี้มีคันโยกอยู่ เดี๋ยวอ๋อเราหมุนนะครับเฟืองก็จะเปลี่ยนทิศ รอก่อนเถอะเจ้าหนอน ยิง เรียบร้อยโอ้โห น้องสตรอเบอรี่รอดแล้วต่อไปเป็น อันนี้เป็นคุณอะไรอ่ะคุณเมลอนหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับดึงเสร็จแล้วก็โยกคันโยก แล้วก็หมุนออกไป มาซะดีๆเจ้าหนอนโอ้รู้สึกว่าจะดีใจใหญ่เลยนะครับเฮ้ย ไม่ถึง อันนี้ล่ะไม่ถึงเหมือนกันโอ้ยดูเจ้าหนอนหัวเราะเยาะเราใหญ่เลย ฮึบนี่แน่ เอ้ายังดึงไม่ได้ครับ เอาอันนี้ช่วยแลบลิ้นด้วยเดี๋ยวเถอะ อันนี้ไม่ถึง อันนี้ละกันไม่ถึงอันนี้ละกันเฮ้ยอึ๊บเรียบร้อย ในที่สุดก็ช่วยได้แล้ว ดูสิเจ้าหนอนพวกนี้ แต่ละตัว เปิดมาก็แลบลิ้นปิ้นตาใส่เลยต้องเอาอันนี้มา ล็อกไว้ก่อน แล้วช่วยดึงคันโยกนะครับเพื่อดึงมอเตอร์ แอปเปิลรอดแล้ว อันนี้มีของให้เราดึงอยู่นะครับเราดึงขึ้นไปก่อนได้เงิน แต่ว่าถ้าเราไปเลือกอันอื่นเนี่ยเราอาจจะได้อย่างอื่นด้วย คราวนี้ก็ จับมาลงโทษซะให้หมด คุณผลไม้เนี่ยมาคอยดูเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงกับมัน ไปด่านต่อไปกันดีกว่า นี่ปลดล็อก อ๋อด้านนี้จะเป็นเฟืองนะครับ เราสามารถเอาเฟืองเนี่ยมาต่อกันได้ แล้วก็ดึงเจ้าหนอนออกมา อันนี้ต้องใช้หมุนครับเราจะหมุนคันโยกไปเรื่อยๆ หมุนไปอีก ออกมาได้แล้วโหดีใจน่าดู คุณแตงโมอันนี้ทำไงได้เนี่ยเอาไปต่อ อ๋อ สุดท้ายเฟืองก็ดึงลงมาให้เอง โอ้คุณแตงโมหัวเราะชอบใจคุณสับปะรดล่ะ เราคีบกับเฟืองแล้วดึงออกมา โอ้โหคุณสับปะรดถึงกับผิวปากเลย เจอคุณแตงโมอีกแล้ว คราวนี้เราจะใช้ไม้หนักนะครับ เราจะใช้ปืนนวม นี่ต่อยให้หมด นี่แน่ อย่ามาเกาะนะ โอ้คุณแตงโมแย่แล้วนะครับตอนนี้ ตานี่หมุนรอบเลยท่าทางจะเจ็บปวดมากๆกับการโดนกัดกิน ตายซะเถอะเจ้าแมลง ทำไมแมลงแถวนี้เยอะจังเลย นี่ แต่ว่าไร่ของเราเป็นไร่ออร์แกนิกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เฮ้ยช่วยได้แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองเล่นก็ลองเข้าเล่นดูได้นะสำหรับวันนี้เพจก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้าโอ้อยากเล่นต่อจังเลยเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ